สวัสดีค่ะ วันนี้เช้าวันหยุดคือเป็นวันเสาร์นะคะทุกคน และเราและแล้วเราก็จะมาผัดถั่วแขกนะคะ ทุกคนถั่วแขกของเราก็อ่อนมากๆ เพราะว่ามีมีน้องคนหนึ่งเขาไม่กินพริก เราก็จะเราก็อยากกินพริกนิดๆเราก็ใส่เป็นลูกไปเลยนะคะ ทุกคนเราไม่ต้อง ผ่าเนาะถ้าเราผ่าแล้วมันจะเผ็ดนิดๆอย่างเงี้ยค่ะ น้องคนหนึ่งกินพริกไม่ได้เลย นี่ถั่วแขกเราก็มาซอยเป็น แบบนี้นะคะ นี่เราก็จะใส่มะเขือเทศ หอมแดง แล้วก็หมูสามชั้นนะคะ ตรงที่มะเขือเทศนี่ก็คือขมิ้นนะคะ ทุกคน ถ้าชาวไทยใหญ่ของเราเนี่ย เวลาทำกับข้าวนะนะคะ ทุกคน ส่วนมากแล้วก็จะใส่ข้าวมิ้นด้วยนะคะ เพราะว่าข้าวมิ้นเนี่ยมันจะช่วยท้องอืดท้องพืดอย่างนี้นะคะ ทุกคน มันได้ช่วยได้ดีมากๆนะคะ นี่เราก็จะนำเอาหมูลงไปคั่วก่อนนะคะ แต่ว่า ถ้าบางคนเขาก็จะเอาหอมแดงลงไปคั่วก่อนก็ได้ค่ะ แต่ว่าเราจะทำให้หมู คั่วให้หมูให้มันหอมก่อนนะคะ ให้หมูเซตโตก่อน แล้วก็ค่อยใส่อย่างอื่นนะคะ นี่ก็คือเมนูผัดถั่วแขก ที่ไม่เหมือนใคร ที่ไม่เหมือนใคร เพราะว่าไม่มีใครทำแบบนี้ <laughs> นี่หมูเราก็หอมแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ใส่ หอมแดงเลย นี่นะคะทุกคน เราก็คั่ว ได้ที่แล้ว เราก็จะใส่มะเขือเทศแล้วนะ เมนูก็ไม่ได้ยากเลย วิธีทำไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะทุกคน นี่สีมันจะออกเหลืองขึ้นมาแล้วเนี่ย แล้วเราก็ปรุงรสด้วยซอสนี้นะคะทุกคนตามใจชอบนะ นี่ อันนี้จะเป็นรสดีนิดนึง แล้วก็น้ำมันหอยนิดนึงนะคะทุกคน เพิ่มความอร่อย อือหือ สีน่ากินมาก แล้วเราก็จะตามด้วยซอสนะคะทุกคน ว้าย ทำไมกล้อง อันนี้เราก็ใส่ซอสลงไปนิดนึงนะคะทุกคน นี่เราใช้ตัวนี้นะ ที่ใครอยาก ทำแบบเรา อันนี้อร่อยมาก ลงถั่วแขกเลย ถั่วแขกเราก็จะออกเป็นสีม่วงๆนิดๆนะคะทุกคน เมนูนี้ที่อร่อย หอมมากๆนะคะ นี่แล้วก็เสร็จแล้วนะ นี่นะคะทุกคนถ้าใคร อ่าถ้าใครมองว่ามันน่ากินหรือว่า เหมือนมันจะอร่อยอย่างนี้นะคะทุกคนทำตามคลิปนี้ได้เลยนะคะผัดถั่วแขกหมูสามชั้นนะคะชุดของสูตรของชาวไทยใหญ่ของเรานี่เองนะคะนี่นะคะ ง่ายมากแล้วก็ได้อร่อยจริงๆ